เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับกับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราไทยเปลี่ยนแต่จีนกลับช็อกทำเอาเหงียนคิดหนักตาสว่างเฝิงคุนเทใจให้กับสาวไทย พร้อมกับสื่อของจีนเองครับออกมาอึ้งเกี่ยวกับโค้ชอ๊อตที่ล่าสุดเคาะชื่อ ยู สิบเก้า เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า โดยการคัดเลือกรอบนี้มีทั้งออนอุมาครับตำนานและก็เฝิงคุนเข้ามาร่วมสังเกตการด้วยโดยในคลิปนี้มีทั้งสื่อของจีนมีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับเวียดนามและก็เรื่องราวเกี่ยวกับแคมป์เยาวชนดาวรุ่งของไทยเราที่กำลังเข้มข้นดุเดือดมากๆแต่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราทั้งชุดใหญ่ชุดเยาวชนและก็ชุดเด็กลงไปอีกนะครับและก็มีสื่อของจีนที่ออกมาพูดถึงแคมป์ไทยเรารวมถึงชื่นชมโค้ชอ๊อตด้วยว่าเออวางแผนดีกว่าจีนอีกนะมีระบบการทำงานชัดเจนกลางแผนชัดเจนมากๆและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับแคมป์เยาวชนไทยเราครับก็มีการปิดฉากการคัดตัวรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหญิงเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสมาคมเองหลังจากนี้จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเพื่อจะคัดตัวเหลือไปแค่ สิบแปด คนลุยศึกชิงแชมป์โลกที่โครเอเชียร่วมเป็นเจ้าภาพกับเซอร์เบียโดยก่อนหน้านี้ครับทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยและก็โค้ชอ๊อตเองก็มีการคัดตัว ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้วนะครับก็คัดตัวกันเสร็จสรรพซึ่งวันนี้เองครับก็ยังคัดตัวอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเป็นรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโดยเป็นรอบที่สองแล้วและก็มีนักกีฬาที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยเข้าร่วมสมทบร่วมฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะแข่งขันกันมีรายชื่อเข้าสู่แคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในนามทีมชาติโดยการคัดตัวในวันนี้ครับเป็นไปอย่างเข้มข้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลยโดยมีการทดสอบการวิ่งเพื่อประเมินความอดทนเพื่อประเมินความฟิตของกล้ามเนื้อและก็ระบบไหลเวียนเลือดและก็ระบบการหายใจนะครับมีการทดสอบบนลู่วิ่งรวมไปถึงทดสอบทักษะเฉพาะตำแหน่งที่ออกแบบโดยทีมสตาฟของโค้ชอ๊อตอย่างเข้มข้นในสนามเลยกิจกรรมเนี่ยมีการฝึกซ้อมกันตลอดทั้งวันเลยนะครับและก็ทางฝากฝั่งโค้ชอ๊อตเองเนี่ยลงมาคุมทัพลงมาบัญชาด้วยตัวเองร่วมกับเฝิงคุนและประเมินนักกีฬาคัดเลือกคนเดียวเลยนะครับโค้ชอ๊อตเองเขาจริงจังมากตลอดทั้งกระบวนการแน่นอนแหละครับทีมสาวไทยของเราชุดนี้เนี่ยเคยทำได้ดีที่สุดนะอันดับหกของโลกถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเก่งมากนะครับในรุ่นอายุของน้องเฟิร์นวริศราเนี่ยชุดนั้นเป็นชุดที่เอาชนะทีมชาติจีนได้นะครับทีมชาติจีนเองตอนนั้นเขาหวังเป็นแชมป์แล้วนะแต่ไทยเราก็กำราบแบบเก่งมากๆมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่โค้ชอ๊อตเองอยากให้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับก็เลยคุมทีมร่วมกับเฝิงคุนร่วมสังเกตการณ์ด้วยตัวเองเลยมีการ ปรึกษากันอยู่ตลอดเวลานะครับโดยหลังจากนี้ทางสมาคมเองก็จะเตรียมคัดนักกีฬาให้เหลือเพียง สิบแปด คนเพื่อเข้าสู่แคมป์ฝึกซ้อมก่อนประกาศรายชื่อชุดสุดท้ายสำหรับเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีที่ประเทศโครเอเชียเป็นเจ้าภาพร่วมกับเซอร์เบียโดยหลายคนเองครับก็ได้ออกมาพูดและก็เปิดใจนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คัดเลือกเข้มข้นและก็เหนื่อยล้ามากกว่าปกติแต่ว่าน้องๆทุกคนครับยังแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทและก็มีศักยภาพที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งโดยก็เห็นในภาพหลายคนนะทางน้องณัฐริกาน้องแคปหมูซึ่งดูแล้วรายชื่อผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่เคยติดมาร่วมทีมอยู่แล้วและก็น่าจะมีการเสริมตำแหน่งใหม่ที่สามารถทดแทนกันได้ตัวหลักเนี่ยเรามองเห็นกันอยู่แล้วนะครับทั้งตัวเซตทั้งหัวเสาทั้งบอลเร็ว middle block หรือว่าลิเบโร่เนี่ยมั่นใจแหละว่าโค้ชอ๊อตเขาตาเดี่ยวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะจิ้มใครมาเนี่ยก็ปั้นได้เสมอก็ฝึกซ้อมได้เสมอแล้วการมีเฝิงคุนเข้ามาคัดเลือกอีกชั้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเพชรเม็ดงามของวงการวอลเลย์บอลสาวไทยเราเลยและรายชื่อที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยก็จะมีการประกาศหลังจากนี้นะครับแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ยังจะมีการคัดเลือกอีกเกี่ยวกับเยาวชนชายรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีและและก็เยาวชนหญิงด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะคัดเลือกกันรัวๆนะเพราะโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างชุกเลยครับทั้งทีมชาติเยาวชนทีมชาติชุดใหญ่และก็แน่นอนครับทีมชาติหญิง สิบเก้า ปีเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะผิดพลาดไปจากตรงนี้เฟิงคุณเองก็น่าจะมากำกับอย่างเต็มรูปแบบเพราะการเข้าร่วมสังเกตการกับโค้ชอ๊อตก็น่าจะมีการปรึกษาหารือกันอย่างถี่ถ้วนและล่าสุดเองครับสื่อของจีนมีการยืนยันพูดถึงเรื่องนี้แล้วเกี่ยวกับเฝิงคุนอดีตมือเซตแชมป์โอลิมปิกของจีนนะครับที่จะเข้ามาคุมสาวไทยเราในรุ่นอายุ สิบเก้า ปีลุยศึกชิงแชมป์โลกโดยล่าสุดครับสื่อของจีนออกมาพาดหัวตัวใหญ่เลยบอกว่าเฝิงคุนอดีตแชมป์โอลิมปิกของจีนเนี่ยเตรียมที่จะกำกับคุมสาวไทย สิบเก้า ปีลุยศึกชิงแชมป์โลกของประเทศไทยโดยก็มีเนื้อหาแบบนี้นะครับเขาบอกว่าวงการวอลเลย์บอลไทยสร้างความฮือฮาอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีรายงานว่าเฝิงคุนเองซึ่งเป็นอดีตตำนานทีมชาติจีนนะครับและก็คว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันสี่ อาจจะได้รับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเพื่อลุยศึกแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบห้า โดยสื่อจีนเองก็บอกว่าเฝิงคุนเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเนื่องจากมีทั้งประสบการณ์ระดับโลกความรู้ด้านเทคนิคและก็มีความเข้าใจในกีฬาวอลเลย์บอลอย่างลึกซึ้งเลยแล้วก็มีการเขียนถึงเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมเฝิงคุนเนี่ยถึงเหมาะสมกับการคุมทีมชาติไทยเรา สิบเก้า ปีขนาดนี้ซึ่งทางจีนเองครับเขาบอกว่า เฝิงคุนไม่ได้เป็นเพียงแค่อดีตนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ว่าเธอยังมีบทบาทในการพัฒนาวอลเลย์บอลไทยอย่างต่อเนื่องหลังจากแต่งงานกับโค้ชอ๊อตและก็ย้ายมาใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วก็ได้มีการร่วมทำงานอย่างใกล้ชิดกับโค้ชอ๊อตซึ่งเป็นสามีทั้งในทีมชาติชุดใหญ่และก็ทีมชาติเยาวชนไม่ว่าจะเป็นด้านการวางรากฐานการเลือกนักกีฬาการเสริมสร้างทักษะให้กับตัวเซตหรือว่าตัวรุกรุ่นใหม่ของไทยและด้วยความสามารถทางภาษาและก็ความเข้าใจในวัฒนธรรมไทยเนี่ยทำให้เฝิงคุนเองครับสามารถสื่อสารและก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักกีฬาไทยได้อย่างลื่นไหลจนได้รับความเคารพจากทางนักกีฬาและก็แฟนวอลเลย์บอลในประเทศเนี่ยอันนี้เป็นสื่อจีนเองครับที่เขาก็เหมือนจะการันตีแล้วแหละว่าเฝิงคุนน่าจะมาคุมสาวไทยเราและจากการที่เราเห็นภาพออกมาแบบนี้อยู่ในทุกแคมป์อยู่ในทุกชุดเนี่ยแน่นอนว่าเฝิงคุนครับมีดีกรีประสบการณ์ระดับโลกแล้วก่อนหน้านี้มีภาพหลายๆภาพออกมาว่ามีการติวเข้มตัวเซตทั้งชุดใหญ่และก็ชุดเยาวชนเลยนะครับไล่ตั้งแต่ สิบหก ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ปีรวมถึงชุดใหญ่ด้วยเฝิงคุนติวหมดเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกประสบการณ์เนี่ยการเป็นแชมป์โอลิมปิกในปี สองพันสี่ ไม่ง่ายเลยนะครับซึ่งยังรวมไปถึงแฟนจีนอีกหลายต่อหลายท่านนะครับหลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปในสื่อจีนเนี่ยก็ได้มีการร่วมคอมเมนต์และก็คาดหวังสูงนะกับการมาของเฝิงคุนถึงแม้ว่าเขาจะอิจฉาและก็อยากได้ตัวเฝิงคุนไปร่วมคุมทีมชาติจีนก็ตามนะครับมีหลายคอมเมนต์นะเขาบอกว่าถ้าเกิดเฝิงคุนเนี่ยคุมสาวไทยเรา สิบเก้า ปีจริงๆเด็กๆก็น่าจะโชคดีมากเลยหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเธอก็บอกว่าเฝิงคุนเนี่ยไม่ใช่แค่โค้ชเก่งนะแต่ว่ายังเป็นแรงบันดาลใจของนักกีฬารุ่นใหม่ด้วยหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่ารอชมได้เลยโค้ชอาเฝิงเนี่ยจะพาเด็กไทยไปไกลได้แน่ๆเนี่ยอันนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับถึงแม้ว่าเขาจะอิจฉาขนาดไหนแต่จะดึงยังไงเฝิงคุนก็น่าจะไม่กลับไปคุมชาติจีนแล้วแหละถ้าเกิดพาทีมสาวไทยเราประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันจะเป็นบทบาทใหม่และก็เป็นหัวใจใหม่ของวอลเลย์บอลสาวไทยเรากันเลยตอนนี้ในรุ่น สิบเก้า ปีเนี่ยคัดเลือกไปเรียบร้อยนะครับเหลือเพียงแค่ประกาศรายชื่อออกมาแต่ก็จะยังมีการเข้าแคมป์เก็บตัวนะในการตัดรายชื่อให้เหลือ สิบแปด คนซึ่งทุกสัญญาณที่ปรากฏในขณะนี้ครับล้วนชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เฝิงคุนเองก็กำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักสำคัญในทีมงานสตาฟปั้นนักตบสายเลือดใหม่ของไทยให้กลายเป็นแชมป์ในอนาคตขณะที่หลายชาติในอาเซียนโดยเฉพาะเวียดนามเองครับแฟนๆของพวกเขาก็มีการบ่นกันนะว่าไทยลงทุนกับระบบเยาวชนอย่างจริงจังแต่เวียดนามไม่มีการลงทุนอะไรเลยนะครับไออาจจะปั้นแต่ตู้เย็นเพียงคนเดียวซึ่งไทยเราเองถ้าเกิดมีเฝิงคุนอยู่ในแผนงานนี้อยู่ในระบบงานนี้อาจเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญก็ได้ที่จะพาวอลเลย์บอลสาวไทยเราไปสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืนและก่อนหน้านี้ครับทางแคมป์ไทยเรารวมถึงโค้ชอ๊อตเนี่ยก็เคยได้ออกก็เคยได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อจีนมากๆนะครับจริงๆสื่อจีนเขาก็ติดตามเราทุกย่างก้าวนะทั้งการประกาศรายชื่อทั้งการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยเออก็รู้หมดเหมือนกันนะครับโดยสื่อจีนเคยชื่นชมโค้ชอ๊อตเหมือนกันว่าเป็น ว่ามีการเตรียมทีมที่สุดยอด เรียกได้ว่าแซงทีมชาติจีนด้วยซ้ำนะครับที่ทีมชาติหญิงจีนเนี่ยเตรียมทีมอย่างล่าช้าเพิ่งเตรียมทีมน่าจะไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำสำหรับจีนนะงานนี้ถึงขั้นออกมาชื่นชมการวางแผนการวางระบบของไทยเราเนี่ยก็น่าจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบนี้นะครับที่จะถึงนี้เนี่ยมันจะเป็นเดิมพันสำคัญเลยกับการไปโอลิมปิกเพราะว่าจะได้โควต้าทันทีไม่ต้องไปแข่งขันหลายแมตช์ถ้าเกิดได้แชมป์เอเชียปั๊บคุณไปโอลิมปิกในทันทีแต่ก่อนที่จะไปถึงรายการนั้นครับรายการที่รอไทยเราอยู่ก็เป็นรายการเนชั่นลีกในวันที่สี่มิถุนายนนี้ถือว่าน่าสนุกครับที่โค้ชออดเองบัญชาตั้งแต่ชุดเยาวชนถึงชุดใหญ่เลยแบบนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ในลู่ทางและก็อยู่ในเส้นทางแผนชัดเจนมากๆยังไงก็รอชมรอติดตามกันครับเกมที่มันใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นเกมการแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยแหละครับตอนนี้ผู้เล่นตัวหลักก็ทยอยกันมาร่วมแคมป์รวมถึงพิมพ์พิชยาด้วยที่เข้าแคมป์เมื่อวานนี้แต่ก็ยังเหลืออัชราพรยังเหลือพรพันธ์ที่อาจจะมาช้าหน่อยเดี๋ยวยังไงรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย